สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจริญพานรีวิว นี่เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาพร้อมกับรถกระบะรถรุ่น Mitsubishi Cab ปี 2013 นั่นเองค่ะ เป็นรถกระบะที่สวยงามและทันสมัยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทรวดทรงภายนอกและภายในนะคะ ตัวรถสีเทาสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ รถรุ่นนี้และที่สำคัญนะคะ เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้อยู่ที่ 2,500 ซีซีขนาด 4 สูบ 16 วาล์วอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะและที่สำคัญเขาให้แรงม้ามาถึง 178 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของแรงบิดบอกเลยว่าสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันต่อเมตรเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวถังน้ำมันของรถคันนี้นะคะ สามารถบรรจุได้ถึง 75 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะและก็รถรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะทรวดทรงสวยงามแล้วในเรื่องราคาก็แบบเด็ดอีกด้วยถูกมากๆเลยนะคะ ในระยะเวลาในการผ่อนของเขานะคะ ก็น้อยมากๆอีกด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่ารถมือสองอย่างเราผ่อนน้อยกว่ารถมือหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ รถคันนี้นะคะ รุ่นนี้ผ่อนเพียง 84 งวดนะคะ งวดละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูการออกแบบการดีไซน์ของรถรุ่นนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเขาดีไซน์มาอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ล้อรถเลยนะคะล้อรถของเขาล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์มิตซูบิชินั่นเองนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่เลยเขาออกแบบมาไฟเลี้ยวนั้นนะคะ จะอยู่ด้านกระจกมองข้างของรถนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างสามารถพับเก็บระบบไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ไฟหน้านั้นจะเป็นแบบ multi reflector นั่นเองนะคะ ด้านกระจังหน้าก็แต่งด้วยโครเมียมสวยงามมากๆเลยนะคะ และก็ที่สำคัญรถคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอก2คู่หน้าให้คุณลูกค้าเพิ่มความสว่างยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ด้านตัวข้างของรถนั้นนะคะ เขาจะมีบันไดด้านข้างให้คุณลูกค้าเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถนั่นเองนะคะ และด้านหลังท้ายกระบะนั้นนะคะ ก็จะมีกันชนด้านท้ายให้คุณลูกค้าเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในรถพร้อมๆกันเลยค่ะ แทนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในตัวรถของรถรุ่นนี้แล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารนั้นพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะคุณลูกค้านั่งได้แบบไม่แออัดได้ถึง 4-5-6 คนเลย นั่งแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ รถรุ่นนี้และตัวภายในรถนั้นนะคะ จะเป็นโทนสีดำนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ และเบาะของรถรุ่นนี้นะคะ เป็นเบาะหนังอีกด้วยนะคะ เรื่องของเบาะนั้นนะคะ ใหม่มากๆ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยขาดเลยนะคะแล้วก็ด้านพวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้านพวงมาลัยให้อีกด้วยนะคะ ถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของด้านคอนโซลหน้านั้นนะคะ ก็จะมีหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะทำให้คุณลูกค้ามองได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านคอนโซลหน้านะคะ ก็จะมีช่องใส่เอกสารให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แบบเยอะแยะมากมายเลย รวมไปถึงคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำใส่ของให้คุณลูกค้าเช่นกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนั้นนะคะ ด้านประตูข้างก็มีช่องใส่แก้วน้ำใส่ของให้คุณลูกค้าเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กระจกด้านประตูข้างนั้นใช้ระบบปรับไฟฟ้านั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เป็นรถระบบเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์แมนนวลที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ ในเรื่องของเครื่องเล่นเสียงของรถรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบวิทยุนะคะ มีช่องต่อ AUX USB นั่นเองนะคะ การปรับแอร์ก็ใช้แบบมือหมุนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ มีนี่เลยกันสาดน้ำฝนนะคะ ด้านประตูข้างให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ถือว่าสุดยอดเจ๋งมากๆเลยนะคะ หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจรถคันนี้รถรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนะคะ หรือว่าถูกใจโดนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับฟรีก่อนได้นะคะ ที่ร้านเรานั่นเองค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากคุณลูกค้าทางบ้านนั้น กดดิ่งกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ